안녕하세요 พบกับ My Memory Channel พิเศษหน่อยนะคะ วันนี้เรามาเปิดคลิป
สวัสดีค่ะ
ในรถทัวร์นะคะ เรากำลังจะเดินทางไปไหนคะ
ไปสถานสงเคราะห์
โอ๊ย
ไปถึงเอาเนี้ยไปปล่อย
เดินทางไปไหน
ไม่ไหว ไปไหนอ่ะ
ไปไหนอะ
ไปกินวาฟเฟิลค่ะ
ที่ประเทศ
เยอรมันค่ะ
ไป เบลเยียมนะคะ นั่งรถทัวร์ไปใช้เวลาประมาณ3 ชั่วโมงนิดๆแล้วก็จะมี
ไปตามงบ
นี่นะคะ ผู้ร่วมทริปของเราวันนี้ EP 2 นะคะ เหมือนเดิมคนเดิมค่ะ ตื่นเต้นไหมคะ ไปเบลเยียม
โอ้ตื่นเต้นค่ะยังไม่เคยไปดีใจมาก
เช่นกันค่ะ อยากไปในฝันมานานแล้ว
หวังอะไรในทริปนี้
หวังว่า ไกด์จะถ่ายรูปให้ตลอดทาง ได้รูปสวยกลับบ้าน
ไม่คาดหวังไม่ผิดหวังนะ
เออไกด์ไม่ต้องคาดหวังนะคะ
ตอนนี้นะคะจะบอกว่า เราอยู่ที่
ที่ไหน
บรุสเซลบรุสเซล ภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะ
บรัสเซล
บรัสเซลแล้วนะคะ เย้ ป้าเรา ชาดา ถ่ายรูปเพลินๆ
หนึ่งสอง
เธอบังหน้าป้าเธอน่ะ
บังหน้าป้าเธอหมดเลย
สอง
เดินไปกินก็ได้ ขนมดัง กินวัฟเฟิลเบลเยียมดิ เอ้ยอย่าลืมทาซื้อช็อกโกแลตนะจ๊ะคนสวย
นี่นะคะเรามาร้านแวฟเฟิลนะคะ
แนะนำช็อกโกแลตแนะนำว่าอร่อย
ของเบลเยียม นี่นะคะ คือเมนู เป็นนูเทลเลอร์แล้วก็กล้วยนะคะ ของเราก็คือ คาราเมลแล้วก็ เนย เราก็จะมาชิมกัน เข้ากล้องไหน
ฮะฮะ อุ้ยหัวยุ่งมาก
ชิม
ใส่คาราเมล
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ใส่นมอ่ะ นมนะ
อร่อยไหม
เหมือนนมข้น
มันใส่คาราเมลแล้วก็ใส่
กินนมข้นด้วยนะ
ไอ้นั่นน่ะ เนย
แต่ว่าหวาน
เป็นอะไรที่
อร่อย
อันนี้มันหกมา
อร่อย
อร่อยปะ
อ่านคอมเมนต์ อะไรนะเขียนว่าอะไร
ไม่รู้
ให้พี่อะไรสักอย่าง
อาหารกลางวันที่เบลเยียม
รีวิวค่ะ เริ่มจากคนนี้ก่อน
ของเราเป็นนูเทลล่านะ นูเทลล่านะครับ
Yes
อร่อยอ่ะ มันไม่เหมือนบ้านเราบ้านเรามันจะนุ่มๆ อันนี้จะกรอบคล้ายๆมันกรอบนอกนุ่มใน
อันนี้มันออกจะแบบหนืด
เออหนืดหนืดบ้านเรามันจะเหมือนขนมไข่
ใช่ เนี่ย
ขนมไข่หรือขนมอะไรอ่ะ
วาฟเฟิลที่นี่มันจะเป็นอย่างนี้แหละ
เป็นแป้ง
ๆใช่
อันนี้มันจะเหนียวเหนียว
ขอชิมคาราเมลหน่อยดิ แล้วเธอเอากล้วยฉันไปเลย ยังมีอยู่
Mix and match นานแล้วนะ
แม่ประเด็นก็คือ ไม่กินแล้วนะ
อร่อย
แต่จริงๆอยากกินแบบ
มันไม่หวานมากด้วยนะ
อืม
โอ้โห
เป็นไงบ้างคะ
ยอด อร่อยมาก นุ่มกรอบนอกนุ่มใน
หวานมากไหม
หวานน้อยถูกใจ อร่อยมาก
ของป้าต้อม
อันนี้ก็อร่อย
เยี่ยมเลยค่ะ very good
กรอบนอกหวานน้อย อันนี้ก็หวานน้อยอร่อย
ทริปนี้ happy ไหม
happy สุดๆ ใช่ไหมขอบคุณไกด์เจ้าของสถานที่
เจ้าของสถานที่
ถ้ามาเองก็ไม่ได้ไม่สามารถได้ขนาดนี้
ใช่ เวลาเรามีน้อยเราแบบอันนี้คือข้าวเที่ยงนะคะ แล้วเราก็
คือมื้อเที่ยงของเรา
เราอาจจะเดินนิดนึงเราอาจจะ
เรามาทริปจริงๆ
ใช่
ไม่เน้นกินค่ะ
มาเน้นถ่ายรูป
เน้นถ่ายรูป
เน้นมาเช็คอิน
ตอนนี้ได้เป็นร้อยแล้วค่ะ
100 รูป
100 รูป
เมมไม่เต็มไม่ต้องกลับค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็นั่งรถไฟกลับนะคะเพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดนะคะทุกคนเราไม่ทันรถที่เราจองค่ะ เราต้องมานั่งซื้อตั๋วรถไฟใหม่นะคะ ตอนแรกเรานั่งรถทัวร์แต่ก็คือแบบมันไม่ทันนะคะ นั่นแหละค่ะตอนนี้เรานั่งรถไฟ first class กันนะคะเขาจะมาเสิร์ฟของกิน
เอาอะไรดี
อะไรดีอ่ะ
ระหว่างกาแฟกับโค้กกินอะไรดี
Hello, welcome on board, welcome in Premium of Thalys. Do you like a snacks?
Yes.
Yeah, I have two options. I have a quinoa salad with a vegetable, and the other option is a tiramisu with a strawberry.
Then I want a tiramisu.
The tiramisu.
อันนั้นมันคืออะไรนะ
And what do you like to drink with your tiramisu?
Coffee.
A coffee?
อีกอันหนึ่งคืออะไรนะ
อ่านฟังไม่ทัน
Milk sugar?
Yes.
อันนี้
อัน เป็นไม่อันนึงคืออะไรไม่รู้
For you?
What was the another this it?
Excuse me?
The not this, the other one.
Another one is quinoa salad with vegetable.
Oh, salad. Yes, I think salad.
The salad?
Yes. ภาษาอังกฤษกันเนาะ
And for the drinks, madam?
Water.
Water still sparkling?
Sparkling.
อ๋อสลัดนี่เองว่าทำไมฉันไม่กินสลัด แบ่งกันมากินทีรามิสุกับฉัน
ใช่
เออ มีของคาวของหวาน
Thank you.
You're welcome. Enjoy.
Thank you. Thank you.
Do you get something small, madam?
เป็นไงล่ะ
นี่นะคะ สั่งสลัดมา แล้วก็ทีรามิสุ
เป็นราสเบอร์รี่ทีรามิสุ
ตอนนี้เราก็กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ ไม่ได้ถ่ายต่อเพราะว่าเราไม่ทันรถอย่างที่ว่า <laughs> แล้วบนรถไฟแล้วก็ไม่ได้ถ่ายเพิ่ม แล้วก็ไปเช็คอินโรงแรมแล้วก็มากินข้าวเลยที่กินข้าวเสร็จแล้วก็จะมาสรุปทริปนี้กันนะคะของวันนี้ อ่ะเชิญเลยค่ะป้าป้า
ป้า
ป้าต้อม
ป้าต้อมก็จะบอกว่าทริปวันนี้ก็มีความประทับใจไงเพราะว่าสิ่งที่เราไม่เคยเห็นเนาะมันเป็นอะไรอะสถาปัตยกรรมสิ่งก่อสร้างที่เรารู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่อลังการมากอะเนาะก็ประทับใจ แล้วก็ขอบใจหลานด้วยที่ขอบใจหลานสาวหลานไข่มุกคนสวยนะคะ ที่พาป้าต้อมเที่ยวแบบโอ้โหจุใจมากๆถึงแม้ว่าจะมีบางอย่างขลุกขลักไปบ้าง แต่ก็ให้อภัยถือว่า
มือกับคน
ประทับใจที่ไม่ลืมเลือนนะขอบใจเซนด้วยนะขอบใจเซนด้วย
ขอบคุณเหมือนกันค่ะ มาเที่ยวใหม่วันหลังไว้มาเที่ยวใหม่
ถ้าไปเมืองไทยก็โทรหา
ถ้าไปเมืองไทยก็ติดต่อกันเนาะ
ค่ะจะได้พาไปเลี้ยงข้าวเลี้ยงอาหาร
จะได้พาไปจะให้ไปรับที่บุรีรัมย์ไหม
โอ้จะขับรถไปรับที่บุรีรัมย์เลยก็ได้นะ
ขโมย
โอเคอ่ะป้าน้อยป้าน้อย
ป้าน้อยก็ภูมิใจดีใจประทับใจมาก
ป้าน้อยหัวหาย
ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะได้มาถึงเยอรมันป้าต้อมบอกว่าจะมาเยอรมันก็เออโอเคเลย รีบมาเลย เพราะว่าได้โอกาส
มันเดี๋ยว
เจอแต่ของใหญ่
เจอแต่ของใหญ่
ปราสาทก็ใหญ่ คนที่นี่ตัวโตมาก
ของใหญ่
เราเดินอะเราเล็กนิดเดียวเลยอะ คนเยอะมากแสดงว่าเออเป็นแหล่งที่คนชอบท่องเที่ยว แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ไม่คิดว่าจะได้ไปก็คือเบลเยียม ได้ไปตรงจุดสำคัญของเขาเลย สวยมากชอบ ทุกจุดที่ผ่านไปชอบหมดเลย บ้านเมืองสะอาด คนก็ดูเป็นระเบียบ อัธยาศัยดี อาหารกินได้ อร่อย
ถือดิ
อืม
ถือ
แต่สรุปแล้วภาพรวมเหมือนอยู่เมืองไทย ไปเที่ยวกรุงเทพประมาณเนี้ย
ก็ไปกับคนรู้ใจเออ
แต่ภาพรวมใช่ แต่ภาพรวมเหมือนเที่ยวอยู่เมืองไทยอยู่กรุงเทพเพราะว่าเดินไปเออได้คุยกับคนไทยเลยไม่เหงา
เห็นคนไทยเยอะ
ชอบค่ะถ้ามีโอกาสจะมาอีกนะคะ
มาเที่ยวอีกค่ะมาเที่ยว
เอ อก็ขอบคุณหลานทั้งสองคนนะคะที่ดูแลเป็นอย่างดี ได้รับความสะดวกสบายทั้งที่พักการเดินทางอาหาร สะดวกสบายทุกอย่าง มีโอกาสก็จะมาล้มทับอีก
เขาว่ามันเป็นพรหมลิขิตบันดาลชักพา
ใช่ เรามีคนรู้จักอยู่เราก็เอออุ่นใจมาแบบไม่กลัวอะเออก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
เช่นกันค่ะ
ขอบคุณเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณกันไปมาค่ะ
เออมีโอกาสไปเมืองไทยก็นัดเจอกันนะคะ
ได้
เดี๋ยวป้าป้าจะดูแลอย่างให้สะอาดสาแก่ใจเลย
เดี๋ยวจะไปรบกวน
ก็ว่าเราจะไปล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยาไม่ใช่เหรอ
ได้ได้
อุ๊ย
ได้ได้ ถ้าไปเมืองไทยก็ให้ป้าป้าดูแลนะ
โอเค อุ้ยมีคลิปเป็นหลักฐานแล้วนะ
นัด เออได้เลยได้เลย
อุ๊ย
ลง YouTube นะ
เดี๋ยวนัดเจอกันจ้าเดี๋ยวป้าจะดูแล
โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะคะ
โอเคค่ะบ๊าย
หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปทริปเรานะคะ EP 2 EP สุดท้ายกันแล้วกันเนาะพรุ่งนี้ป้าปาก็จะกลับกันแล้ว แล้วก็จะไปส่งกันที่ station เหมือนเดิมนะคะ
พรุ่งนี้ป้าป้าจะกลับฮอลแลนด์ค่ะ
ส่งเลี้ยงส่งกินเสร็จแล้วไม่มีแล้วแล้วนะคะ
แต่ยังไม่กลับเมืองไทยนะกลับฮอลแลนด์
ก็
กลับฮอลแลนด์เที่ยวฮอลแลนด์ก่อน
ป้าเขาเที่ยวกันต่อค่ะ
เที่ยวกัน
แต่เรา
เราก็กลับไปทำงานกันต่อ
ก็ทำงานกันต่อ
เรากลับไปทำงานกันต่อ
ก็ขอให้ทำงานอย่างมีความสุขแล้วก็เฮงเฮงรวยรวยขึ้นๆนะคะ
สาธุค่ะสาธุ
เพราะว่ากิเลสเราเยอะ โอเค บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย